สวัสดีครับ วันนี้ อ่า มาดู เป็นดอกลำโพงงานช่างนะครับ มี สิบห้า นิ้ว สิบสอง นิ้ว แล้วก็ สิบ นิ้วนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ ดอก เป็นงานช่างทั้งหมดเลยนะครับ ก็บางดอกก็ติดอยู่นะครับ ก็ตามตามนี้เลย ก็ส่วนมากก็ผ้า ผ้าดีนะครับ ส่วนมากผ้าดี เนี่ยครับ ตามนี้ก็มีตำหนินิดๆหน่อยๆ บางดอกครับ แต่โดยมาก ผ้ายังดีอยู่ ก็เดี๋ยวคว่ำให้ดูนะครับ เป็นหลายๆรุ่นปนกัน อันนี้ก็เดี๋ยวดูก่อน ว่ารุ่นอะไร อันนี้ก็ยี่ห้อลบไปแล้วครับ เป็น National หรือเปล่า ไม่แน่ใจ อ่ะ อันนี้ อันนี้สิบสอง งานช่าง อันนี้ครับ ก็เนี่ย โอ เอส บี Wi-Fi Wi อะไรเนี่ย Wi Fiber ทนความร้อนสูง ตัวเด็ด ตัวเด็ด ในตำนานเลย อ่า อันนี้ก็ สิบสอง สิบสอง สวยเลย โครงหล่อ ปึ๊บ อันนี้แม่เหล็กสวยครับ โครงสวยด้วย อันนี้ก็ สิบสอง นิ้ว คือกัน อ๋อ อันนี้ยูโร อันนี้ดอกพี อันนี้ อันนี้ สิบ นิ้วครับ สิบ นิ้วขาดผ้าดี อันนี้ใช้ในรถแห่ ไอ้คันเหลืองอยู่ ขาดนะครับ โอ้โห นี่ก็โครงหล่อครับ สิบ นิ้ว แม่เหล็กก้อนใหญ่ ตัวนี้เสียงดีนะครับ เสียงดี เสียงดีแต่ขาดนะครับ เหมือนกัน ขาดคู่เลย ใส่รถแห่อยู่วันนี้ ก็เอาไปเปลี่ยนไว้ครับ ผ้าเพิ่มยังดีอยู่เลย อันนี้ สิบห้าครับ อันนี้ สิบห้า หนัก หนักหน่อย เอาให้ดูว่า อ๋อ อันนี้ดอก P สามร้อย E สามร้อย อันนี้ อันนี้ก็ ไอ เอ็ม เอฟ ครับ ไอ เอ็ม เอฟ ไม่แน่ใจเหมือนจะใช้ได้นะ ดอกนี้ อันนี้ก็ อันนี้ก็เบียด ก็ต้องเปลี่ยนไว้ครับ แทบทุกตัว โอ้ อันนี้ก็ P เหมือนกัน พี ซี เอ็ม อันนี้ อันนี้ P แน่นอน อันนี้ อันนี้ อันนี้ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้แต่ ผ้ามีตำหนิ อันนี้ไว้ใช้ได้ สิบห้านิ้ว อ๋อ นี่ อี สิบห้า สองร้อย เอส ไอ้ อี สิบห้า สองร้อย อ่า สองร้อย เอส อี สิบห้า สองร้อย อันนี้ใช้ได้ แต่ผ้า ผ้าแตก อันนี้ โอ้ อันนี้วัตต์สูงนะครับ อันนี้คมสัน อันนี้พันวัตต์เลยทีเดียว อืม อันนี้วัตต์สูง อันนี้ขาด ผ้าสวย ไอ เอ็ม เอฟ ไอ เอ็ม เอฟ มีผ้าเป็นรูครับ อืม มีผ้าเป็นรู ไอ เอ็ม เอฟ อ่ะ ดูด้านหลัง ไอ เอ็ม เอฟ เป็นรุ่นเก่า ดึกดำบรรพ์นะครับ อันนี้ เอ็ม เอส อันนี้ผ้าสวยเลย เนี่ยครับ เอ็ม เอส แปดร้อยวัตต์ นี่วัดขาด วัดขาดผ้าสวย ผ้าตึงเปี้ยเลย ก็นี่ครับ ประมาณนี้ กองนี้ เอาไป สองพัน ครับ สองพัน ค่าส่งออกเอง เด้อ เนี่ย สายช่าง ใครเอาไปซ่อม ขายไปซ่อมขายต่อก็ เนี่ยครับ เอาไปเลย กองเนี้ย สองพัน ค่าส่งออกเองหรือรับเองก็ได้นะครับที่ร้าน แล้วก็จะมี อาจจะมีแหลกตัวหนึ่ง มีแหลกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นมีตำหนินะฮะ มีตำหนิก็มีรอยแตกที่ฝาอีกนิดๆหน่อยๆครับ เป็นของ อ่า เอ็น ที เอส เป็น สอง ยู สอง ยู แหลก เอ บี เอส นะครับ สอง ยู ลึก สิบเจ็ด เนี่ย ลึกเท่านี้ สิบเจ็ด ใส่พวกทาร์ป ใส่พวกทาร์ป พวก อ่า สอง ยู ครับ ใส่ได้ สบายๆเลย เหลือ ใส่ทาร์ปเหลือเลย มีตำหนิครับ เอาไป พันสองร้อยห้าสิบ ไป พันสองร้อยห้าสิบ อันเนี้ย แล้วก็มีเป็นแหลกไม้ อ่า แหลกไม้นี่ ก็วางอิเล็กเขะขะหน่อยครับ แหลกไม้สวยๆเลย ไม้ สิบห้า มิล มีหู เป็นหู หูสปริง หูยังสวยเงาอยู่เลยครับ นี่เลย เงาทุกจุด ตัวนี้น่าจะ น่าจะลึก สิบเก้า นะครับ น่าจะลึกสิบเก้านี่ฝาก็แบบนี้เลย หนาแน่นครับ ฝาแค่ฝาก็หนักละ ทนต่อแรงกระแทก หูใส่ก็เป็นปีเดียมแบบนี้นะครับ เอาไป เอาไปแปดร้อยห้าสิบ เอาไปแปดร้อยห้าสิบ ไม่รวมส่งนะครับ ถูกมากเลย เอาไปแปดร้อยห้าสิบไม่รวมส่ง ถูกถูก อ่า ก็จะมี ไมค์ไม่ไปสักทีเนาะ ตัวนี้ก็ มาไมค์ลอยต่อเลย นี่ดังข้างเดียว เอาไป ดังข้างเดียว เอา เอาไปใช้แก้ขัดนะครับ เอาไปแก้ไข เอา เอาไปสี่ สี่ร้อยรวมส่งเอาไปครับ เนี่ย เนี่ย ไปสี่ร้อยรวมส่งไป แล้วก็ ไมค์ อืม มันเป็นตองหนึ่ง เหมาไปเลยไหม เรียวๆเลย ตัวไปไหนว่า กล่องหนึ่งอีกกล่องหนึ่ง เออ นี่มีงานช่างอีก เอางานช่างก่อน งานช่างนะครับ ก็จะเป็น power mix เป็น power mix เดี๋ยวเหมาไปเลยแล้วกัน เอาแบบเรียวๆเลย นะครับ power mix ก็เป็น ของ เอ็น ที เอส นะครับ เป็นงานช่าง ก็ไม่ติดเลย แต่ไฟเข้าอยู่เพราะลงติด แล้วก็ เป็นหน้าลายครับ เอ็น พี อี งานช่างทั้งหมดเลย ตัวนี้เสียงออกนะครับ แต่บี้ เอาไป เอาไปเหมาไว้สองพันนะครับ เอาไปสองพัน เหมาไว้สองพันไป สามตัว พอโละๆไปครับ เกะกะ เอาไปสองพันรวมส่งนะครับ อ่ะ ไป เอาอะไร เอาอะไรไปซ่อมกันเองครับ แล้วแต่เลย เอาไปสามตัวสองพันรวมส่งไปเลยครับ เผื่อสายช่างไปทำกำไรต่อ ก็ มา อ่ะ เป็นดอก ไอ ดี ครับ ไอ ดี ตัวนี้สวย สวยเดิมนะครับ แต่ว่า อืม ยกไม่ไหวครับ แต่รับประกันว่าสวย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย หน้าดอกสวยมาก อ่ะ ดอกละพันเจ็ดห้าสิบครับ เดิม เดิมสวยมากๆเลยคู่นี้ ดอกละพันเจ็ดห้าสิบ อ่ะ แล้วก็มีระห่ำนะครับ ระห่ำ เป็นไว้ห้านะ มีแม่เหล็กสองก้อน หนึ่ง หนึ่งดอกนะครับ ไว้ห้าทั้งคู่เลย แม่เหล็กก้อนเดียว หนึ่งดอก เอา เอาไปดอกละสองพันห้าแล้วกันครับ ไปขายขายโละโละทิ้งไปเลย ขายโละออกไปเลยครับ มันเป็นดอกเศษเนาะ ก็จะดูหน้าดอก ก็ทักเฟซหรือไลน์มาแล้วกันนะครับ ก็ดูก่อนได้ครับ ถูกใจก็เอาไป แต่ว่าดอกใช้งานปกติครับ แต่ดอกเนี้ยดอกบน ดอกบนนี่สวยมาก ดอกล่างเขาติดหมวกมาใหม่ครับ แต่ไว้ ไว้หน้ายังไม่ได้ซ่อมหมวกหลุด ดอกล่างครับ เสร็จยกไม่ไหวจริง อ่า แล้วก็เนี่ยครับ เป็นเครื่องอะไรไม่รู้ อืม มีใครสนใจไหมครับ เหมือนจะเป็นเครื่องแปลงไฟหรือเปล่าไม่แน่ใจก็เอาไปเช็คเอานะครับ โอ้ หนักอยู่นะเนี่ย ก็เอาไป เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ มันไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่าว่าเอาไปเช็คเอานะครับ ผมว่าไส้ในก็น่าจะคุ้มแล้วล่ะ เจ็ดร้อยเนี่ย ก็มีเฟรม อ่ะ มีเฟรมคู่หนึ่ง อืม มันเป็นเฟรมของ อ่า ของบ่าวไก่อะครับ ตู้เสียงกลางบ่าวไก่อะ บน Music Sound เอาไปคู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบพอครับ ก็เขายังสวยอยู่นะ แต่ว่าผมเก็บไว้ข้างนอก เพิ่งจะเอาเข้ามา เพิ่งหาเจอนะครับ ลูกค้าซื้อมือหนึ่งมาเลย คู่นี้ แล้วก็เอามาขายเทิร์นให้ ก็เอาไปเจ็ดร้อยห้าสิบครับ รู้สึกว่าจะซื้อมาประมาณตัวสี่ร้อย ซื้อ ซื้อเข้ามาตัวสี่ร้อยก็ขาดทุนห้าสิบ ก็ไปเก็บสีนิดหน่อยครับ ถ้าเช็ด เช็ดก็เลี่ยมแล้วครับ เพราะมันใหม่อยู่ แทบไม่ได้ใช้งานเลย ก็คุ้มครับ ดีกว่าซื้อเหล็กทำเอง เข้างานอะไรมาสวยด้วย คู่นี้ครับ สองตัว เจ็ดร้อยห้าสิบ อ่า แล้วก็ ไม่ไม่ อ๋อ นี่ไง ไม่ อันนี้กล่องหนึ่ง รู้สึกว่า เหมาไปเลยครับ เนี่ย ไมลอย สองตัว เดี๋ยวผมดูก่อน เหมือนมันจะ เออเนี่ย ตัวนี้ใช้งานปกติ พันเดียว ใช้งานปกติทั้งสองเลยครับ นี่ สวยๆเลย มีอะไรเนี่ย สติ๊กเกอร์ ที เค Audio ก็สองตัว ตัวนู้นมันใช้ได้ตัวเดียวครับ อีก อีกตัวหนึ่งใช้ได้ปกติ แต่อีกตัวหนึ่งก็ใช้ได้แต่เหมือนว่าเสียงมันเบา ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เนี่ยผมโละไปเลย สองตัวเนี่ยเอาไปพันห้าพร้อมกล่อง เนี่ย สองตัวเนี่ยไปพันห้า ก็โอ้โหคุ้มคุ้มจัดนะครับ ซื้อเหมือนได้เปล่า ได้กล่องกล่องขายแยกอย่างเดียวก็ อันละสองสามร้อยแล้ว เนี่ยเอาไปเลยคู่พันห้านะครับ ผมจะโละของจะ เคลียร์บ้านนะมันรกไปหมดเลย อ่ะแล้วก็ เนี่ย แหลมที่สี่ พร้อมปากเลยสี่ร้อยห้าสิบ อันนี้ เอ็น พี อี แต่ว่าโลโก้หลุดไปหลุดที่ผมเนี่ยครับ เนี่ยปากแปดคูณแปดปากใหม่สวยๆเลย ตัวสี่ร้อยห้าสิบ network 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 โอ้อาแตก network น้องฟางห้าสิบบาทเอาไป ค่ากาแฟ ตองแปด ตองแปดเปลี่ยนไว้ให้ใหม่นะครับ เป็นไว้มาให้ใหม่ สามร้อยห้าสิบ เค เอ็น ดับเบิลยู ใช้งานปกติ ปาก ปากอันนี้เป็นปากไฟเบอร์รอครับ อืม ตัวนี้ เป็นไฟเบอร์เลยแหละไม่ใช่พลาสติกไฟเบอร์หล่อน่าจะเป็นงานบริษัทครับ เอาไปตัวสองร้อย ส่วนสายไฟนี่มีมีใครเหมาไหม เนี่ยผมเหมาโละไปเลย เนี่ยทั้งสายลำโพงเอยสายสัญญาณเอยเนี่ยกองเนี่ย เนี่ยมีใครเอาไหมเนี่ยผมเอาพันเดียวเนี่ยหมดนี่เลยเนี่ยหมดกองเลยผมเอาพันเดียวพอเนี่ย จะมีทั้งสายลำโพงสายสัญญาณ สายคอม โอ้เดี๋ยวดูก่อน โอ้คุ้มนะเนี่ย ข้างล่างอีก เต็มเลยนี่อีกครับ เนี่ยหมดเนี่ยผมเอาพันเดียวพอเนี่ย ผมโละของจริงเอาพันเดียวพอ อ่ะมาโอ้ยแหมมาหลงอยู่นี่อีกตัวหนึ่ง มิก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  มิกมิกมิกเขาฝากขายครับ อ่ะอันนี้เขาฝากขายมา เป็นซาวเบสนะครับ นี่ อันนี้เป็นซาวเบส เอ็ม จี พี หก เอ็กซ์ ครับ เป็น อ๋อไม่ใช่ครับขออภัย เอ็ม จี พี แปด เอ็กซ์ โอ้สับสนนิดหน่อย <laughs> ก็สภาพสวยครับ ตัวนี้ก็จะพิเศษตรง เอฟเฟกต์แท้ ตัวนี้เอฟเฟกต์แท้ เอฟเฟกต์หวานฉ่ำมากเลยร้องคาราโอเกะเนี่ย แล้วก็จะมีเป็นบลูทูธนะครับ เป็นบลูทูธแยกนี่ของเขาเลยเร่ง เร่งแยกต่างหาก แหลมกลางเบส อ่า มีแยกแยกส่วนตัวเลยครับ เวลาเราบลูทูธก็บลูทูธเข้าเครื่องบลูทูธง่ายนะครับ ต่อง่าย ต่อง่ายแล้วไกล ระยะรับได้ไกลมาก ส่วน ยู เอส บี ก็ เคยลองหลายๆอ่าอะไรนะ หลายๆไอ้แฟลชไดรฟ์ มันมันไม่ค่อยเลือกมันรับได้หมดเลย ค่อนข้างโอเคครับ ก็ช่องรับเขาก็ปรับเสียงเสียงดีนะครับ ผมก็ใช้อยู่ในรถแห่ แล้วก็งานเล็กๆก็ก็ใช้รุ่นนี้ครับ ถ้าจัดชุดจัดอะไรให้ลูกค้าก็จะใช้รุ่นเนี้ยผมว่าจบง่ายสุดละ ก็เอาไป สามพันสามร้อย ครับตัวนี้ ไป สามพันสามร้อย ก็โอเคนะครับสภาพสวย ก็คุ้มครับมือหนึ่งน่าจะรวม หกพัน กว่าหรือ ห้าพัน ปลายๆนี่แหละ ตัวแปดช่องแพงอยู่ ก็ประหยัดไปได้เยอะครับ สามพันสามร้อย เอาไป อ่าส่วนเดี๋ยวนะ ติ๊กเกอร์ระห่ำนะครับติ๊กเกอร์ระห่ำอย่างดี ติ๊กเกอร์ก็ขายนะครับแผ่นละเจ็ดสิบบาทนะครับ เจ็ดสิบบาทนะครับ เผื่อใครสนนะครับติ๊กเกอร์ระห่ำนะครับ ก็ใหญ่ ใหญ่อยู่แปะข้างรถแห่ได้เลยนะครับ ส่วนลูกค้าที่ซื้อเคยซื้อดอกกับผมไปนะครับ ก็ทักมาได้นะมีราคาพิเศษ หรือว่าใครเอาคู่นี้ครับ ใครเอาคู่นี้ก็แถมฟรีไปเลย ติ๊กเกอร์หนึ่งแผ่น สองดอกแถมฟรีเลยนะครับผม ก็ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์ฝากแชร์ลงกลุ่มให้หน่อยนะครับ ผู้ติดตามของผม ก็ ช่วยๆนิดนึงครับ อยากเคลียร์บ้านครับอยากเคลียร์ให้มันโล่งสักทีมัน รกมากครับของก็อยู่นานแล้ว ใครช่วย ช่วยซื้อไปหน่อยนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วจะพูดแล้วครับเศรษฐกิจตอนนี้ก็โอ้ ไม่อยากจะพูด ก็ ยังไงก็ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามส่วน อ่า เฟซบุ๊ก นะครับถ้าจะทักมาซื้อของก็ เฟซบุ๊ก นี้เท่านั้นนะครับผม แล้วก็ ไลน์ เป็นเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง หก สี่ ห้า สี่ เก้า เก้า สอง นะครับเป็น ไลน์ ผม ไลน์ เดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็โทรเบอร์นี้มาสอบถามนะครับผมจะแจ้งเลขบัญชีให้ ส่วนใครที่เคยซื้อหรือมั่นใจก็เบอร์โทรนี้เท่านั้นนะครับ ไลน์ผมแล้วก็ เฟซบุ๊ก นี้เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิด ไม่มั่นใจก็โทรก่อนได้นะครับปรึกษาก่อนถามก่อนได้นะครับ โอเคครับก็ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามานะครับช่างปาร์คแสมสารสวัสดีครับ